นะบอกกับกล้องดิเอากี่ดอก เอากี่ดอก
เอาหลายๆดอก อายเอาว่า
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันดีว่าวันนี้ ผมนะกำลังนั่งดูคลิปอนันต์เป็ดแล้วก็เตรียมสอบ whitelist ของเซิร์ฟโอดินนะครับก็คือวัยรุ่น FiveM เนาะแล้วทีนี้ มนุษย์เมียเว้ยมันนอนอยู่คุณผู้ชมพอมันนอนอยู่ผมเสียงดังแค่นิดเดียวเพราะว่ามันสอบอะมันสอบเสียงมันต้อง เสียงดังฟังชัดใช่ไหม แต่พอเข้าไปสอบนี่คือมันง่ายมากนะคุณผู้ชมแป๊บเดียวผมผ่านแล้ว ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมรู้ไหม ว่ามันงอนผมเว้ยมันบอกว่ามันไม่มีสมาธิในการนอนคนบ้าอะไรนอนต้องใช้สมาธิเดี๋ยวมาดูมันหน้ามันนะ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้ามันนะคุณผู้ชมนะ นี่ดูมันดูมัน ดูมันพอมันงอนแล้วมันต้องลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้านคุณผู้ชม มันลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้าน ดูมันถูเลย ดูมันดูมันไม่พูดไม่จาดูมันงอนดูมันงอน มันงอนนี่มันทำทรงอยู่ ดูมันทำทรงอยู่ดูพอหันกล้องมาปุ๊บมันหันตูดให้กล้องครับดูมันดูมันนี่อันนี้ อะไรนะ หันตูดให้กล้องทำไม หืม ฮะ เป็นไรบอกคุณผู้ชมดิ บอกคุณผู้ชมดิเป็นไร
ไม่มีสมาธินอน
สมาธินอนมันเป็นยังไง อ่ะ เต๋อ
ก็มันเสียงดังอ่ะ
มันเสียงดังแค่แป๊บเดียว พี่สอบเล่น FiveM เนี้ยเอาไว้ stream ฮะรู้จักเปล่าวัยรุ่น FiveM อ่ะ
อืม
แม่งเฮ้ยเหี้ยไปอยู่หลังเขาไหนมาเนี่ยที่ผายเขาเหลียงซาน ไม่รู้จักวัยรุ่น FiveM นะคุณผู้ชม มนุษย์เมียผู้ออกมาจากถ้ำอะไรนะ ของหมูป่าเรียกว่าถ้ำไหนนะตัว ฮะ ดูมันดูมันมันพยายามหันตูดให้กล้องคุณผู้ชมมันงอนอยู่ไหนเอาหน้างอนให้คุณผู้ชมดูดิ
ไม่
ฮะเอาหน้างอนให้คุณผู้ชมดูดิ ดูมันดูมันดูมัน ดูมันงอนดูมันงอน นี่งอนหนา งอนเหรองอนงอนเหรองอนเหรอดูมันดูมันงอนนะคุณผู้ชมนะดูมันไม่หันมามองผมด้วย ฮะ ความซวยยิ่งกว่านั้นคือไอ้เฮียนี่ก็ซวยไปกับเขาด้วย ดูมัน นะ น้องพี่ไม่ได้นอนน้องก็ไม่ได้นอนนี่มันลากน้องมาทำความสะอาด ดูมันเว้ยเฮีย ซวยชิบหาย เดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องมันกัน นะมึงมีพี่อย่างนี้มึงคิดยังไงเนี่ยฮะ ไอ้โต้ง มึงมีพี่อย่างนี้มึงคิดยังไงเนี่ย คือตัวเองไม่ได้นอนแล้วก็คือต้องเอาน้องมาทำความสะอาดด้วย นะ บอกคนดูเลย ฮะมึงเขินอะไรเนี่ย ฮะมึงเขินอะไรไอ้โต้ง มึงบอกดิมึงกินยังไงมึงบอกแม่งดิอะ อะมึงบอกแม่งดิ ดูมันเขินดูมันเขินดูมันเขินมันเช็ดกระจกไม่เป็นแล้วคุณผู้ชมนะ ไม่รู้มันเขินยี่อะไรกันก็ไม่รู้ไอ้สองพี่น้องคนเนี้ยกว่าแม่งมันจะพูดกันได้นะคุณผู้ชมคือแบบโอ้โหเหี้ยเหมือนดอกพิกุลจะร่วงอ่ะนะ ผาย ดูมัน ดูมันดูมันเนี่ย คุณผู้ชมดูมัน นี่ เป็นไงเป็นไง ทำแอคทำทรงแม่บ้าน แม่บ้าน ทำทรงเหรอ ฮะ ไอหมาตื่น คุณผู้ชมดูนะดูมัน ดูมันไม่พูดไม่จาทำขึมทำขึม เดี๋ยวไม่แดกข้าวไปดูนะ นี่ เมื่อกี้ทำหน้าไงนะเฮ้ยหันมาดิแม่งพอกล้อง ฮะนี่ พอกล้องไม่จับมันเก่งเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ มีการมองขวางมีการมองขวาง มีการมองขวาง อ่ะ นับว่าเป็นโอกาสดีเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ห้องนอนของผมนะครับคุณผู้ชมนะ นี่ก็คือหลังจากที่น้องมันมา ผมก็ต้องแบ่งเตียงเป็น3ส่วนซึ่งไอเตียง6ฟุตเนี่ย เวลามันนอนแบบ อย่างเงี้ยตามหัวเตียงมันก็จะได้แบบ2คนเนาะเพราะผมตัวอ้วนแต่ถ้าเกิดสมมติมันนอน ตามอย่างนี้นะคุณผู้ชมจะนอนได้สามคนเลยนะ นี่แล้วนี่ก็คือ มุมทำงานของผมนะครับมุมทำงานของผมเองนี่ เป็นไงมีทั้งขากล้องนะ ก็เอาไว้ตัดต่อให้คลิปให้คุณผู้ชมดูนั่นแหละ ก็คือที่หายไปนี่ผมไม่ได้หายไปไหนนะคุณผู้ชมนะเพราะว่า คือผมเลิกงาน6 โมงนะครับเลิกงาน6 โมงก็จริงแต่เมียผมเลิก2 ทุ่มผมกลับมาถึงบ้านเนี่ย ผมก็ต้องมาทำกับข้าวนะรอมนุษย์เมียทำเสร็จปุ๊บ ก็ต้องออกไปรับมันนะขี่ไปขี่กลับอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เอากี่ดอกเดี๋ยวจัดให้เยอะๆเลย
เอ้ย
ดูมันกวนตีนดูมันกวนตีนดูมันเขินดูมันเขิน ดูมันเขินดูมันเขินกล้อง อะไรไม่ให้ความร่วมมือเลยถ่ายคลิปเนี่ยฮะ ไม่ให้ความร่วมมือเลย ไม่ให้ความร่วมมือดูมัน
อะไร
ดูมัน ดูมัน มีผัวเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยไม่เคยให้ความร่วมมือเลยอะไอเด็กบ้านนอก
เนี่ยแหละ
อะไรพี่อะไร หนูนั่นแหละฮะไอ้บ้านนอกคอกนา เอากี่ดอก เอากี่ดอก
ไม่บอก
เอากี่ดอก
ไม่
เดี๋ยวน้องหลับเอากี่ดอก เอากี่ดอก
ไม่
จะเอากี่ดอกสองดอกพอไหม
ไอ้อ้วน
เห็นไหมคุณผู้ชมคือมันชอบไปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันชอบของมันขาด เพราะว่าผมไม่ค่อยจะทำนะคุณผู้ชมนะผมดัดนิสัยมัน มันไม่ให้
ไม่ไรค่ะ
มันให้ผมทำอยู่ฝ่ายเดียวอะคนนี้อะไรไม่เคยช่วยกันทำมาหาแดกเลย
ไม่ต้องนะ
นะบอกกับกล้องดิเอากี่ดอก เอากี่ดอก
เอาหลายๆดอก ไอ้อ้วน
ฮะเป็นอะไรไหนยิ้มกับกล้องไง ดูมันเขินนะคุณผู้ชมดูมันเขิน ฮะไหน ฮะตัวเขินนะ
ถ้าตัดออกมาแล้วเขาไม่สวยนะ
ทำไม
จะงอน
อะไรงอนอะไร ฮะแล้วจะไปทำอะไร จะทำอะไร ขอถามหน่อยจะทำอะไร ใช่ไหม
อะไรไอ้อ้วน
ดูมันเขินนะคุณผู้ชมดูมันเขินนะคือมันเขิน นะ ดีใจ ผัวจะจัดให้ก็อย่างนี้แหละครับ แต่น้องมึงอยู่อด ฮะไอ้ดาว ฮะดูคุยกับคุณผู้ชมเนี่ยน้องมันอยู่อด <laughs> อดนะครับอด นี่หมาตื่นโอเคครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละก็มาง้อมันนะคุณนายอะเนี่ยเวลามันโมโหนะมันชอบจะแบบออกไปทำงานบ้านเว้ยทำงานบ้านแบบกุ้มกำกุ้มกำกุ้มกำร้อยวันพันปีไม่ทำนะทั้งวันไม่ทำแต่โมโหปุ๊บทำ เป็นยี่อะไรก็ไม่รู้โอเคก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ฝากถึงพ่อบ้านใจกล้านะ ใช่ไหมใช่นะ มาคุยกับกล้องนี่ใช่ไหม
ก็ไม่วาง
เป็นผัวต้องไม่กลัวเมียใช่ไหม นะเป็นผัวต้องไม่กลัวเมียใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ใช่ไหมเราพ่อบ้านใจกล้ากลัวมันนะ อยากเล่นหัวนะ
ชอบเล่นแต่เกมเดี๋ยวจะให้
โอเคครับก็ฝากไว้แต่เพียงนี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายจ้า
Was in your club, toast it up. No, I ain't host. Kush all in my lap because these hoes don't wanna roll it. I was sliding in the lamb with the power.